อันนี้เป็นลักษณะของ นิทรรศการในเชิงท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ค่ะ
เหมือนกับการปรับ รูปลักษณ์ลักษณะของ character ของแต่ละภาคเข้าไปให้ทุกท่านนั้นสามารถไปสัมผัส
ครับ
นะฮะไปเรียนรู้
อันนี้เป็นของภาคใต้
อันนี้เป็นของภาคใต้ครับป่าสวยทะเลใสหลากหลายวัฒนธรรมนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของการ
อืม
ดึง
จำลอง
สิบสี่จังหวัดภาคใต้นะครับเข้ามานำเสนอเป็นลักษณะของการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
ค่ะ
มีรูปลักษณะของ หลากหลายวัฒนธรรมไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมจีนนะครับ
สถาปัตยกรรม อืม
ทางมุสลิมนะครับไทยพุทธนะครับซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็มีความหลากหลายในเชิงวัฒนธรรมและก็แน่นอนครับภาคใต้ดังเรื่องของทะเลอยู่แล้ว
มุสลิม อืม ครับ
นะครับอันนี้เป็นเป็นไฮไลท์ของเรื่องภาคใต้แล้วก็ยังมีป่านะครับ
อืม
อืม
ป่าสวยๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ควรจะไปลองเรียนรู้กันดูนะครับ
เดี๋ยวเราจะ
พลาดไม่ได้
ใช่ จะเปรียบเทียบให้ดูนะคะว่าแต่ละภาคจะมีความโดดเด่นที่ต่างกันค่ะ
อ่า นี่เป็นภาคกลาง
ครับภาคกลางนั้นเป็นหลากเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางนะครับ
อืม
ค่ะ
ภาคกลางนั้นมีสีสัน ในเชิงท่องเที่ยวมากมายนะครับ
เชิงประวัติศาสตร์ก็เยอะ
ประวัติศาสตร์วัฒนธรรมนะครับของโบราณเก่าๆหรือว่าจะเป็นอะไรวิถีชีวิตพื้นบ้านนะครับอะไรที่เป็นสมัยใหม่
ครับ วิถีชีวิตพื้นบ้าน อาหารอร่อย
แม้แต่ สุดยอดทุกอย่างอยู่ที่ภาคกลางเพราะฉะนั้นเที่ยวหลากหลายครับ
ๆอืม
ค่ะ
พบกันที่ภาคกลาง
อืม
อื้อฮือ ยังไม่หมดค่ะ ภาคต่อไปนี่ค่ะ
ครับภาคต่อไปคือภาคอีสานนะครับก็คือแหล่งเรียนรู้อู่อารยธรรมก็มีสิ่งที่จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ อืม
ไดโนเสาร์
ครับ
ใช่นี่เหมือนโบราณสถาน
นะครับมีอายุกี่กี่พันกี่หมื่นปีมาแล้ว
ครับ
ค่ะ
มันอยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับก็ลองไปไปดูบ้านเชียงนะครับก็คือ
อืม ครับ
ประวัติศาสตร์ ห้าพัน กว่าปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นมรดกโลกชิ้นหนึ่งนะครับ
อืม ใช่
ค่ะ
หรือว่าเป็นเรื่องของ เส้นทางอารยธรรมขอมนะครับ
ใช่
ก็ถือว่าเป็นปราสาทหินต่างๆมีความแบบโดดเด่นแล้วคนอีสานนั้นมีอัธยาศัยไมตรีที่ดีมากครับก็คือนอกจากที่จะเป็นแหล่งอารยธรรมแล้วเนี่ย
ปราสาทหินต่างๆใช่
ความหลากหลายในเชิงวัฒนธรรมแล้วก็ทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวตอนนี้
อืม
boutique hotel ต่างๆในภาคอีสานเกิดขึ้น
ภาคอีสานนี่ตอนนี้ฮอตมากนะ
เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้
อืม
อีสานถือว่าเป็นเป็นแหล่งที่ท่านไป
เป็นแหล่งใหม่
ไปแล้วเนี่ยเซอร์ไพรส์มากครับเพราะว่าถ้าไปภาคอีสานคนจะนึกถึงอากาศแล้งนะครับแต่ตอนนี้นะครับ
อืม อืม ไม่จริง <laughs> สิ่งเหล่านั้นไม่จริงแล้ว
ไม่เลยครับ อีสานเขียวนะครับก็คือว่าไปแบบโอ้โหเจอแบบบรรยากาศ
ครับ ร่มรื่น
ร่มรื่นนะครับ
อากาศเย็นสบายในหลายๆจังหวัด
เขียวขจีนะครับ
ในหลายๆพื้นที่
แล้วผู้คนใจดีเป็นกันเองด้วย
คนอีสานน่ารักมาก
โอ้อันนี้แน่นอนครับ
แต่
อืม
คนอีสาน
หนูชอบนะอาหารอีสานนี่นะ
อ่ะอันนี้เป็นเป็นอาหารที่ยอดนิยม
ล้ำแซ่บแซ่บ
ครับ
<laughs> ค่ะ
ก็อีสานนั้นมันมันมีหลายเมืองที่ที่ถูกบันทึกว่าเป็นเมืองที่น่าอยู่ติดอันดับเจ็ดของโลกนะครับก็คือ
อ๋อครับ
อืม
หนองคาย
ครับ
ค่ะ
นะครับหนองคายนั้นเป็นจุดหนึ่งที่ที่ต่างชาตินั้นไป ไปพักผ่อน
ซื้อที่ อืม
อยู่แบบยาวนานนะครับคือ
ใช่
long stay เพราะว่าเขามาได้วีซ่าเข้ามาอยู่เมืองไทยนะครับแล้วพอพอวีซ่าก็จะหมดปุ๊บก็
ขาดอายุปั๊บ
เข้าไปเวียงจันทร์
สแต
อ่าแล้วสแตมป์
อืม
มป์กลับมาเลยอืม
ก็กลับมาใหม่ นะครับมีความสะดวกสบายแล้วก็ ที่หนองคายหรือว่าอุดรนั้นก็ถือว่าเป็นเป็นไฮไลท์จุดหนึ่งที่
ครับ
ค่ะ
บรรดาผู้ที่มาอยู่ที่เมืองลาว
ค่ะ
อืม
นะครับเวียงจันทร์ฝรั่งต่างชาติก็เข้า
ก็ทำ ทำมาค้าขายกัน
ก็เข้ามาแบบพักผ่อนในบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ที่น่าสนใจแล้วก็ที่
อืม ครับ
จังหวัด ที่ได้รับการ อะไรอนุมัติขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับก็กำลัง
ครับ
เป็นจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ด
ใช่ครับ
นะครับคือจังหวัดบึงกาฬคือ
ครับ
อืม
แยกจากหนองคายออกไป
ฮะ
ค่ะ
นะครับ ต่อไปเป็นเป็น
อ่ะจังหวัดต่อไป
ภาคตะวันออกนะครับ
ครับ
ค่ะ
สีสันตะวันออกสีสันตะวันออกนั่นก็แน่นอนครับนึกถึงพัทยา ตราดนะครับระยองโอ้
ตราดระยอง จันทบุรีผลไม้หลายหลาก
เยอะแยะมากมาย
อื
มี
เกาะแก่ง
ม
อ๋อ
ค่ะ
สวยงาม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีสีสันครับมีวาไรตี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกินบันเทิง
อืม ครบรส
รวมอยู่ที่นี่ครับ
หนูติดใจตั้งแต่ผลไม้แล้วพี่
ผลไม้ดัง
<chuckles>
<laughs> เพราะเขาจะมีแบบว่าให้แบบเข้าสวนแล้วก็ไปกินผลไม้สดๆได้
ครับที่นี่ อ่า
กิน
ครับอร่อย
เลยใช
กันให้อืม
ทุกไร่ชิมไปทุกสวนอะไรอยู่ในในภาคนี้นะครับ
่ ค่ะ ต่อไปจะเป็น
ต่อไปภาคเหนือครับ
อืม
วัฒนธรรมล้ำค่างามผืนป่าธรรมชาตินะครับ
ครับ อืม
เนื่องจากว่าอู่อารยธรรมของของภาคเหนือนะครับ วัฒนธรรมล้านนาไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมตั้งแต่การเกิดกิน
อืม อืม
อยู่หลับนอนจนถึง สิ้นอายุขัยเนี่ย
อืม
มีความเป็นเอกลักษณ์ครับ
อืม
ของภาคเหนือนะครับ
ครับ
ภาษาพูดด้วย
ภาษาพูดการแต่งกายอาหารการกินอันนี้คือสิ่งที่ความเป็นหลากหลายนะครับของ
อืม
ค่ะ
วัฒนธรรมเหล่านี้แล้วก็สิ่งเหล่านี้นั้นก็อยากอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับไปลองเรียนรู้กันดูงานนี้เรายกภาคเหนือทั้งภาคนะครับ
อ
อืม
ไปที่งานนี้เพราะฉะนั้นคน
ืม
ใช่
ภาคใต้ที่
ภาคเหนือที่สุราษฎร์
ภาคเหนือที่สุราษฎร์ถูกต้อง
คน คนที่อยู่สุราษฎร์มานานไม่มีโอกาสที่จะเดินทางเข้าไปเนี่ยนะครับงานนี้ครับขอให้จัดเวลา
<laughs> อืม
พอครับ อย่างเช่นผมเนี่ย
เข้ามา
ผมชอบ
ท่องเที่ยว
ไปเที่ยวที่น่าน ผมไปมา สองสาม ครั้งเนี่ย
อืมค่ะ
ครับ
เราจะเจอจังหวัดน่านที่สุราษฎร์ไหม
แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์เจอแน่นอน
อ๋อเหรอ
ค่ะ
น่าน
นะครับที่น่านนะครับ
แอลเหนือกันเตอเจ้า
แอวเหนือ
ครับ
เอามาต่อค่ะ
เจ้า เวทีการแสดง อันนี้ก็เป็นเวทีกลางใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับเป็นเวทีที่เราจัดไว้สองเวทีนะครับเนื่องจากว่าพื้นที่การจัดงานนั้น มีสองหอนะครับเราก็พยายามที่จะจัดเรื่องของ
อืม
ศิลปวัฒนธรรม มีการผสมผสานกันทั้งสองเวทีนะครับต่อเนื่องกันไปเพราะฉะนั้นในเวทีแห่งนี้นั้นก็จะมี
ต่อเนื่องกันเลย
ในเชิงวัฒนธรรมในเชิงบันเทิงนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่ตอนต้นนะครับ
ฮะ
ค่ะ
นอกจากนั้นจะมีการจัดกิจกรรมเล่นเกมตอบคำถามเพราะฉะนั้นท่านไปมือเปล่าอาจจะมีของติดไม้ติดมือกลับไป
อ่า ครับ ติดไม้ติดมือกลับมา
ไม่ได้นะ
นะครับ
ห้ามไปมือเปล่าต้องขนกระสอบ ขนแบบว่ากระเป๋าไปใบใหญ่ๆเลยแล้วของรางวัล
ชอบกัน <chuckles>
ครับครับ
<laughs> อะไรคะ
ท่านผอครับตอนนี้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยเรายังถือเป็นผู้นำในในในภูมิภาคของเราอยู่ไหมครับ
ครับ ในส่วนนี้ก็คงอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ความเป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านเรานั้นนะครับก็อยู่ในระดับต้นๆนะครับ
ของโลก
ของโลกที่ให้ความสนใจเนื่องจากว่าการเดินทางที่พักอะไรต่างๆนั้นของเราคุ้มราคาครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
มีเงินแค่นี้แล้วใช้จ่ายแค่นี้
เราได้มากมายมหาศาล
ได้มากมายมหาศาลอันนี้คือจุดเด่นจุดแข็งจุดขายของเรานะครับ
อืม
แล้วก็ของเราก็เป็นแบรนด์ตัวหนึ่งที่เราได้รับการตอบสนองเป็นอย่างดีคือ Amazing Thailand
ครับ
พบกับความมหัศจรรย์ตื่นเต้นหลากหลายวาไรตี้ที่เมืองไทยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพบกันที่เมืองไทยก็ถือว่าเป็นจุดขายที่เรานั้น
อือฮึ ยังแข็งแรงอยู่
แข็งแรงอยู่นะครับเพราะเพราะฉะนั้นในส่วนของการท่องเที่ยวนั้นก็จะมีหลายมุมมองนะครับเพราะฉะนั้นก็ใครชอบมุมมองแบบไหนอย่างไรนั้นก็อยู่ที่ทุกท่านจะดีไซน์กันไปนะครับ
อืม ถามต่อนิดหนึ่งเรื่องกระแสของความตื่นตัว
ค่ะ
เช่นว่ามีตลาดน้ำโบราณกลับคืนมา
ครับ
หรือว่ามีชุมชนโบราณเก่าแก่เนี่ยเขากลับคืนมา ตรงนี้เนี่ยการท่องเที่ยวมีส่วนร่วมกับเจ้าของสถานที่เจ้าของท้องถิ่นมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับในส่วนของการท่องเที่ยวเองนั้นเราก็พยายามที่จะเป็นฝ่ายการตลาดนะครับคือเชิญชวนให้คนเข้าไปท่องเที่ยวนะครับโปรโมทให้คนรับรู้ข้อมูลข่าวสารเข้าไปท่องเที่ยวนะครับในส่วนของการทำเรื่องของกิจกรรมอีเวนต์หรือว่าวิถีชีวิตนะครับ
อืม ฮะ อืมอืม
ที่ได้เลือนหายไปจากท้องถิ่นแล้วนะ
ฮะ แล้วกลับคืนมา
ให้กลับเข้าคืนมาเพื่อเป็นการสร้างจุดแข็งจุดขายเนี่ยอันนี้นะครับเป็นจุดสำคัญที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเองหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ท้องถิ่นเองนั้นให้ความสำคัญนะครับ
ตอนนี้ทุกจังหวัดตื่นตัวเรื่องนี้ไหมครับ
ตื่นตัวครับเพราะว่า
เพราะว่าเขารู้ว่าจะมีรายรับเข้ามา
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเขามีคนมาท่องเที่ยวมีการใช้จ่ายเศรษฐกิจต่างๆก็หมุนเวียนอยู่ในชุมชนท้องถิ่นของเขาแล้วก็ทำให้เกิดการสืบทอดในเชิงวัฒนธรรมด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าส่วนนั้นแทนที่จะมีวัฒนธรรมใหม่เข้าไปถูกทอดทิ้งไปตรงนี้ก็จะถูกรื้อฟื้นเข้ามาแล้วก็
ถูกทอดทิ้งไปอืม
ค่ะ
เป็นการอนุรักษ์ไว้นะครับอันนี้ก็
อืมพอลองยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าจังหวัดที่บอกว่าเราอาจจะไม่ได้ยิน แต่ยังมีสถานที่เหล่านี้ยังอยู่ยังอยู่อะครับ
อ๋อครับก็ใกล้ๆกรุงเทพแล้วกันนะครับก็คือที่จังหวัดสมุทรสงคราม
ฮะ อืม
นะครับสงครามนั้นก็ไม่ได้ไกลกรุงเทพนะครับนั่งรถแป๊บเดียวก็เข้าไปแต่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยนะครับก็รู้จักกันในเพลงลูกทุ่งหลายๆเพลงเนี่ยนะฮะแม้แต่เพลงสุนทราภรณ์นี่ก็ก็ดังในอยู่ในย่านนี้
ครับ แป๊บเดียวก็ถึง ฮะ ฮะ ครับ อ่า
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นชุมชนชาวสวนโบราณนะครับตอนนี้ก็มาทำเรื่องของตลาดน้ำ
มีชุมชน โบราณ นะฮะ
นะฮะไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำยามเย็น
อืม
นะครับหรือว่าตลาดน้ำท่าคาต่างๆเหล่านี้แล้วบรรดาชุมชนเองนั้นก็พยายามที่จะดึงเรื่องท่องเที่ยวเข้าไปเป็นในเชิงอนุรักษ์นะครับ
อืม ครับ
ก็มีการทำเรื่องของการเชิญชวนนักท่องเที่ยวไปปลูกป่าชายเลน
ค่ะ
อืม
นะครับนักท่องเที่ยวก็ไปปลูกป่าชายเลนเสร็จว่า
อืม
ชาวบ้านเนี่ยก็มาช่วยทำในเชิงกิจกรรมท่องเที่ยว
อืม
ก็คือมีการทำเรื่องให้บริการเรื่องเรือ
อืม
นะครับเดินทางเข้าไป
ชมสวน
แม่บ้านก็จะมาทำอาหารให้กับนักท่องเที่ยวก็คือ
อ๋อ
ค่ะ
หมุนเวียนกันไปอย่างนี้แล้ว ในการรักษาแนวแนวแนวป่านะครับของ
อืม
ลุ่มน้ำที่อยู่ในชายทะเลเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวไปช่วยปลูก
ครับ อืม ช่วย
อื
นะครับ
กันทุกฝ่าย
ม
ช่วยปลูกและหลังจากนั้นนักท่องเที่ยวก็นึกถึงว่าสิบปีที่แล้วเราไปปลูกป่าไว้ก็กลับไปเยือนอีกนะครับก็จะ
ค่ะ
อืม
เป็นการ
ค่ะ
ต่อเนื่อง
มองในเชิงต่อเนื่องในเชิงการตลาดนะครับ
อืม
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดหนึ่งแล้วก็ คนไทยก็เริ่มเข้าไปท่องเที่ยวเยอะมากขึ้นแต่
อืม
ค่ะ
ที่ที่น่าน่าประทับใจครับพอดี
ครับ
คนต่างชาติเนี่ยบอกว่าเออไม่ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเลยแต่ข้อมูลเหล่านี้ไปดังอยู่ที่เยอรมัน
ใช่ อ๋อ
ว่า
อืม
อยู่บนอินเทอร์เน็ต
ถ้า ถ้ามาเมืองไทยต้องไปที่นี่นะต้องไป
ที่
สมุทรสงครามนะเออ
สมุทรสงครามนะที่
สมุทรสงครามนี่ป้อมพระจุลป่ะคะใช่ป่ะ
ไม่ใช่สมุทรปราการ
ไม่ใช่ครับ
ป้อมพระจุล
อ๋อปราการอืมหลายสมุทรนี่หลายคนสับสน
อ่า <laughs>
เออผอคะแล้วจริงๆเนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องมีการให้ข้อมูลที่ต่างประเทศด้วยใช่ไหม
อ่าแน่นอนครับเรามีสำนักงานทททอยู่ที่ต่างประเทศนะครับแล้วนอกจากนั้นเรายังมี
ค่ะ
information ข้อมูลในภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ก็ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยูดับเบิลยู
ครับ
ดับเบิลยู ดอท ทัวริซึมไทยแลนด์ ดอท โอ อาร์ จีหรือไม่
ครับ
ค่ะ
ก็ call center หนึ่งหกเจ็ดสอง สามารถที่จะให้ข้อมูลในภาพรวมตรงนี้ได้
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจจะไปนะคะเที่ยวที่สุราษฎร์ครั้งนี้ก็ติดต่อได้ที่รายละเอียดที่ผอแนะนำเมื่อสักครู่นี้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับหนึ่งหกเจ็ดสอง
ครับ
นะครับ
ใช่ค่ะต้องขอขอบคุณผอนะคะที่วันนี้มาให้ข้อมูลกับเราทำให้เราเนี่ยหัวใจเบิกบานเอ๊ะจะได้เที่ยวกันแล้วนะคะ
จะได้ไปเกาะเมืองไทยกัน
ใช่
ครับ
ค่ะวันนี้ขอขอบคุณด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับท่านผอครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าที่มีโปรแกรมดีๆแบบนี้ต้องเชิญผอมาพูดคุยกันอีกนะคะ
ใช่ครับ